คุณผู้ชมครับวันนี้เป็นวันที่ 12 สิงหานะครับเป็นวันแม่แห่งชาติของชาวไทยของเรานะครับ วันนี้เมืองทองทีวีของเราก็จะรวบรวมเรื่องราวความประทับใจของคุณแม่คุณลูกมาฝากแฟนคลับเมืองทองยูไนเต็ดนะฮะอย่างภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ณขณะนี้คือภาพของพี่เอิญกับคุณแม่ปานนะครับ อันนี้พี่เคนพี่ชาอุทรากับคุณแม่ปราณีนะฮะ อันนี้เป็นภาพของคุณแม่มาลีไกรสอนนะครับคุณแม่ของพี่ก๊อฟอดิศักดิ์ไกรสอนนะฮะอุ้ยไม่ค่อยจะได้เห็นรูปคุณแม่ของพี่ก๊อฟสักเท่าไหร่นะครับเนี่ยฮะ FC ของพี่ก๊อฟก็จะได้เห็นภาพของคุณแม่ก็วันแม่วันนี้นี่แหละครับ ตามมาด้วยคุณแม่กฤชนัทนะครับคุณแม่ของพี่พีมพัชรพลอินทนี คุณแม่อารีนะครับของพี่ฟ้องปรเมศอาจวิไลครับ และนี่คือคุณแม่น้อยหนานะครับของพีเตอร์เวียเทพป้อมพันธ์นะฮะ คุณแม่คำผายปีนากาตาโพนะครับคุณแม่ของกัปตันต้าสุพรปีนากาตาโพนะครับซึ่งวันนี้เองนะครับเราจะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกับกัปตันต้า ให้กัปตันต้าเป็นตัวแทนของลูกๆของนักเตะเมืองทองยูไนเต็ดของเรานะครับพูดถึงวันแม่ 12 สิงหาในวันนี้นั่นเองครับ
วันนี้เป็นวัน 12 สิงหานะครับ เป็นวันแม่ครับต้า
ครับ
ในฐานะที่เป็นลูกนะครับ ได้มีโอกาสพูดบอกรักคุณแม่บ่อยบ้างไหม
ก็คุยกันทุกวันครับกับแม่ครับ
อืม ทุกวันเลยเหรอเป็นแบบวิดีโอคอล
ใช่ทุกวันครับ
LINE อะไรอย่างเงี้ย
บางทีครับบางทีก็วิดีโอคอลบางทีก็แต่ก็คุยกันทุกวันครับ
อา อะฮะ
ครับ
ทำไมเขาเป็นห่วงอะไรเราหรือเราเป็นห่วงอะไรแม่
ก็ด้วยความคิดถึงด้วยครับก็เลยแบบแบบ ว่าทำอะไรอยู่อะไรเงี้ยครับ
อืม
ครับกินข้าวหรือยังอะไรเงี้ยครับ
อืม
ครับ
ครับ ทุกวันนี้ถือว่าแม่เป็นแรงบันดาลใจให้กับเราในการเป็นนักฟุตบอลด้วยหรือไม่
ใช่ครับก็มีเป็นแรงบันดาลใจที่ดีครับ
อือฮึ
เวลาแบบท้ออะไรก็คุยกับแม่ได้ตลอดเงี้ยครับ
ครับแล้วแม่ให้กำลังใจอะไรเราบ้าง
ก็หลายๆอย่างครับแบบถ้าเรื่องแบบอะไรเขาก็สอนทุกอย่างเงี้ยครับ
อืม
ครับ
อะไรบ้างการเก็บเงินหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ก็การเก็บเงินการใช้ชีวิตอะไรอย่างเงี้ยครับ
อือฮึ
ครับ
มีเหตุการณ์อะไรที่เราประทับใจในตัวคุณแม่ไหม
ประทับใจเหรอครับก็ประทับใจทุกอย่างครับ <chuckles>
<chuckles> ตอนที่เราติดทีมชาติแม่บอกยังไง
แม่ก็แบบดีใจครับที่แบบ
<chuckles>
มีชื่อทีมชาติ
อือฮึ
ครับ
หรือตอนที่เราได้มีโอกาสลงเล่นสม่ำเสมอเนี่ยแม่พูดยังไงบ้าง
แม่ก็บอกให้แบบรักษามาตรฐานตัวเองแล้วก็แบบดูแลร่างกายแล้วก็มีวินัย
อืม อือฮึครับในส่วนของที่เป็นกัปตันทีมล่ะแม่บอกว่าไง
ครับ แม่ก็บอกอย่ากดดันอะไรเงี้ยประมาณนี้ครับครับ
<chuckles> นะครับในฐานะลูกอยากจะฝากอะไรบอกแม่ถ้าเกิดแม่ดูอยู่
ครับก็บอกรักแม่ทุกวันครับ ครับ
ครับอ่ะให้พี่ต้าเป็นตัวแทนของนักเตะเมืองทองพูดถึงคุณแม่ในวันแม่ 12 สิงหานี้ด้วยฮะ
ทุกวันก็เป็นวันสำคัญครับแล้วก็แบบอยากให้แบบรักแม่บอกรักแม่ทุกวัน
อืม อืมฮึครับอย่างเช่นคนที่ไม่ได้อยู่กับแม่เนี่ยพอมีเวลาว่างก็อยากให้เป็นเหมือนต้านะคือโทรศัพท์
ครับ ครับ ใช่โทรศัพท์คุยทุกวัน
อาครับคือเขาแค่เห็นเสียงเราเขาก็ดีใจแล้ว
ครับ ครับ
นะครับก็ขอให้คุณแม่ของพี่ต้ามีความสุขมากๆในวันแม่วันนี้ด้วยนะครับ12 สิงหาด้วยนะครับ
ครับ ขอบคุณครับ
โอเคครับ thank you ครับ
ครับ
ก็ขอให้คุณแม่ทุกคนนะครับมีความสุขมากๆนะครับในวันแม่แห่งชาติวันนี้นะฮะแล้วก็ฝากถึงคุณลูกๆนะครับอยากให้รักคุณแม่ในทุกๆวันนะฮะไม่จำเป็นจะต้องแสดงความรักหรือบอกรักคุณแม่เฉพาะในวันแม่แห่งชาติเท่านั้นนะฮะอ่ะอย่าลืมบอกรักคุณแม่กันนะครับขอให้คุณแม่ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับในวันแม่แห่งชาติวันนี้ครับ